ยากิโซบะค่ะวันนี้ ยากิโซบะค่ะบะหมี่ญี่ปุ่นค่ะโซบะ จะประกอบไปด้วยนะคะ โซบะค่ะโซบะแบบนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะมันจะเป็นสังเกตสิคะเส้นมันจะใหญ่กว่าบะหมี่ธรรมดานะคะ เสร็จแล้วก็ มี โซบะนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะหนึ่งร้อยกรัมสูตรนี้นะคะจะทำได้หนึ่งจานนะคะหรือหนึ่งที่นะคะ ดูง่ายๆหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็จะมีโปรตีนนะคะโปรตีนก็อาจจะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ใครชอบทานอะไรนะคะจะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อก็ได้กุ้งก็ได้ปลาหมึกทะเลก็ได้แต่วันนี้หน่อยจะใช้สิ่งที่หน่อยมีอยู่ค่ะคือไก่ย่างค่ะไก่ย่างนะคะหั่นแล้วนะคะ หั่นหั่นขนาดสักยาวๆขนาดนี้นะคะแล้วก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็จะมีนะคะแครอทค่ะแครอทนี้เราจะต้องโทษนะคะ แครอทเนี้ยมันจะหนาหน่อยนะคะแล้วก็ยาวสองนิ้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องลวกก่อนเพื่อจะเป็นการประหยัดนะคะประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้ไม่ต้องไปกังวลมันนะคะเพราะมันจะหนาและแข็งนะใช้คำว่าลวกนะคะไม่ใช่ต้มนะคะลวกก่อนนะคะแครอทก็ห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็จะมีสิ่งสำคัญเลยนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับ ยากิโซบะก็คือ นี่ค่ะ นี่กะหล่ำค่ะกะหล่ำก็เช่นเดียวกันนะคะห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็ บังเอิญนะคะบังเอิญที่บ้านก็มีเห็ดด้วยหน่อยก็เลยใส่เห็ดเข้ามานะคะ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารและก็เจ้าในวันนี้ค่ะต้นหอมค่ะทำให้หอมฉุยมากๆนะคะดูการหั่นนะคะหั่นขนาดหนึ่งนิ้วค่ะ กะหล่ำปีก็ห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็ต้นหอมก็สองต้นค่ะสองต้นส่วนดำๆนี่คืออะไรดำๆนี่คือซอสนะคะทงคัตสึซอสทงคัตสึเมื่อวันที่หน่อยได้มาแบ่งปันนะคะวิธีทำ วิธีทำอะไรนะ วิธีทำอะไรนะ ที่เป็นลูกกลมๆอะไรนะคะ นั่นแหละหน่อยได้บอกวิธีเกี่ยวกับซอสทงคัตสึไว้แล้วแต่วันนี้จะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ทำแล้วนะคะทำครั้งนั้นเนี่ยได้ใส่ขวดเอาไว้นะคะซึ่งซอสเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะเราสามารถจะใช้ได้ทุกแทบทุกเมนูของญี่ปุ่นเลยนะคะเยอะมากๆค่ะซึ่งจะต้องติดตามต่อไปนะคะก็จะมีซอสนี้ใช้อยู่อีกสองสามเมนูนะคะที่น่าจะมาแบ่งปันให้ค่ะ แล้วรายละเอียดของซอสตรง ตรงคัตสึก่อนนะคะซอสตงคัตสึก็จะมีซอสเข้มข้นทงคัตสึนะคะ แบบนี้ค่ะจะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเป็นซอสเข้มข้นนะคะเสร็จแล้วในปริมาณสองร้อยกรัม แล้วก็ซอสวูสเตอร์นะคะวูสเตอร์สมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินว่าซอสวูสเตอร์ซอสมันก็จะเป็นแบบซอสไก่งวงที่ทานกับสเต็กใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้อะไรก็ได้คือซอสเปรี้ยวนั่นเองนะคะซอสเปรี้ยวนั่นเอง สองร้อยกรัมเช่นเดียวกันค่ะซอสมะเขือเทศนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้หกสิบห้ากรัมค่ะ ซอสพริกนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้สามสิบกรัมถ้าเป็นเด็กรับประทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะกลัวเขาจะเผ็ดนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอยยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นเดียวกันค่ะน้ำมันหอยหกสิบห้ากรัมนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายซึ่งถ้าไม่ฟอกขาวได้ก็จะดีนะคะหกสิบห้ากรัมและก็มีพริกไทยป่นนะคะ ประมาณสองช้อนชาสุดท้ายก็จะเป็นมัสตาร์ดครีมตัวนี้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะหนึ่งช้อนชานะคะนี่คือวัตถุดิบที่ใช้ในการทำซอสทงคัตสึนะคะตอนนี้เราจะขอแยกเขาออกไปก่อนนะคะ แยกเขาก่อนนี่คือมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าซอสทงคัตสึนั้นนะทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็เกลือตัวนี้เกลือเราใช้ทำอะไร ตอนที่เราซื้อบะหมี่มาเนี่ยนะคะญี่ปุ่นโซบะแบบนี้มาเนี่ย เราก็จะต้องมา ตั้งน้ำใช่ไหมคะพอตั้งน้ำแล้วใส่เกลือเข้าไปพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่บะหมี่นี้นะคะ ประมาณสักห้านาทีนะคะประมาณสักห้านาทีนำขึ้นชิมก่อนนะคะชิมก่อนว่ามันอ่ะมันไม่มียุบยุบแล้วนะคะมันคล้ายๆว่าแป้งมันเต็มที่แล้วนะคะแต่อย่าอย่าให้สุกมากอย่าให้เละมากเพราะเราจะต้องมาผัดอีกนะคะเป็นการผ่านสองขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นเราให้มันมีไตนิดนึงภาษาคนโบราณอีกแล้วค่ะ กัดลงไปให้มันมีไตแข็งๆนิดนึงนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปน็อกในน้ำเย็นนะคะเสร็จเรียบร้อยก็เอาขึ้นนะคะใส่กระชอนเอาขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำมันพืชที่คุณมีนะคะควรจะเป็นน้ำมันพืชฝาเหลืองแต่สำหรับหน่อยไม่มีฝาเหลืองหน่อยก็ใช้น้ำมันดอกทานตะวัน ได้ค่ะหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะที่ทำขนมได้ค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วก็ในสูตรของตัวนี้ก็จะมีพริกไทยอยู่ประมาณเศษหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะต่อไปเสร็จแล้วนะคะสูตรจบสูตรเรียบร้อย เศษหนึ่งพริกไทยเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะตอนนี้เราจะนำสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะคะ ซอสก็มาใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์วันนี้จะง่ายมากๆแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะเริ่มต้นจากการเปิดไฟก่อนเลยค่ะ เปิดไฟค่ะเพื่อนๆเป็นพยานปุ๊บสอง ไฟขึ้นแล้วสองขีดสวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะระหว่างรอ โอ้โหขอบคุณค่ะที่กดไลค์มาเยอะเลยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาอีกโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ กรุณากดติดตามกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการเปิดช่องในการมองเห็นของช่องของท่านค่ะ แล้วก็เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีทั้งดอกไม้ทั้งเพชรเนี่ยขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะ เอาละค่ะ เริ่มแล้ว ดูสิคะ ฝาเริ่มขุ่นแล้วเห็นไหมคะฝาเริ่มขุ่นความร้อนเริ่มมาแล้วค่ะ เราจะเริ่มจากตัวที่ อะไรก่อนดีนะ คือว่าการผัดนะคะ เราควรจะใส่ตัวที่มันยังไม่สุกไปก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอันนี้หม้อหม้อหม้อนี้มันจะเป็นเคลือบใช่ไหมคะ มันก็ไม่ติดกระทะ ถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องเตรียมน้ำมันนะคะ ไว้ แล้วคุณก็ต้องใส่โปรตีนที่มันยังไม่สุกของคุณก่อน อาจจะหมูไก่เนื้ออะไรก็แล้วแต่กุ้งปลาหมึกก็แล้วแต่ แต่ของหน่อยสุกแล้วหน่อยก็จะไม่ใส่ตัวนี้นะคะ หน่อยก็จะใส่นะคะ พวกที่จะสุกยากก่อนนะคะ ก็ไปเลยเห็ดไปเลยจ้า อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะมีน้ำอยู่ในตัวเองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาพอมันเจอความร้อนเนี่ย มันก็จะมีน้ำออกมานะ เห็ดไปแล้วนะ ใส่กระหล่ำเลยค่ะ ใส่กระหล่ำนะคะ ใส่กระหล่ำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่ เตรียมนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ที่เราได้ลวกเอาไว้แล้ว คำว่าลวกนะคะ มันยังไม่สุกทั้งหมดนะคะ พอเราผัดไปเนี่ย เห็นควันขโมงแล้วใช่ไหมคะ ที่ผัดไปเนี่ยขอโทษนะคะ มีน้ำออกมาค่ะ น้ำจากเห็ดไงคะ ปกติแล้วอ่ะเวลาเราซื้อเห็ดใช่ไหมคะ เราเวลาซื้อเห็ดแล้วถ้ายังไม่ใช้เนี่ย ความรู้คู่ครัวนะคะ ถ้าซื้อเห็ดมาแล้วยังไม่ใช้ทันทีในวันนั้นห้าม ห้ามไปล้างน้ำนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อน แล้วก็จะใช้เมื่อไหร่ก็ออกมาล้างน้ำนะคะ ค่อยออกมาล้างน้ำค่ะ เดี๋ยวเตรียมอย่างอื่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ คลุกก่อนนะคะ ให้มันเนี่ย ให้มันเข้ากัน แล้วก็ให้มันยุบยวบก่อนนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ยวบเห็นไหมคะ ยังไม่ยวบค่ะ น้ำของมันก็จะเริ่มออกมานะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเนี่ย ตัวเราก็เหมือนกันค่ะ จะมีน้ำอยู่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็พวกโปรตีนผักต่างๆ ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบที่เยอะมากค่ะ สำหรับเจ้าตัวกะหล่ำปลีอะค่ะ หน่อยไม่ได้ลวกนะคะ จริงๆใครต้องการจะลวกก็ได้ แต่ว่าเราต้องการให้มันมีกึบกึบนิดนึงอะค่ะ ไม่ต้องให้การเนื้อสุกมากนักนะคะ กะหล่ำปลีค่ะ วันนี้เห็ดนี่ใส่เยอะเลยค่ะ ทั้งเห็ดหอมเห็นไหมคะ ไซส์ใหญ่มากๆค่ะ เห็ดหอมนี่เห็ดอะไรนะ คาริตากิอะไรเก๋ๆใช่ไหมคะ แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย พวกนี้เป็นช่วงฤดูกาลนะคะ อย่างช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ย ก็อาจจะผลิตผลออกมาเยอะก็อาจจะถูกลงนะคะ อ่า ขอสักครู่ค่ะ แวะหาเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ไลฟ์นี้ไม่ยาวแน่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ คุณ อ่า โทษค่ะ คุณเจนจิราค่ะ สองสองสาม สวัสดีนะคะ คุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะ ควันขึ้นแล้วค่ะ นะคะ ควันขึ้นแล้วค่ะ หน่อยจะใส่ซอสแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ ไหนเตรียมหมดหรือยัง ครบหมดแล้วค่ะ ครบหมดแล้ว ไม่ขาดตกบกพร่องแล้วนะคะ ได้กลิ่นหอมๆแล้วค่ะ หน่อยจะใส่ซอสแล้วเดี๋ยวจะใส่บะหมี่ลงไปเลยนะคะ ใส่ซอสค่ะ ใส่ซอส ซอสทงคัตสึที่ออกมาเนี่ยก็จะมีรสเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ เปรี้ยวๆเค็มๆค่ะ ใส่บะหมี่ลงไปเลย นี่บอกว่าที่เดียวเดี๋ยวลองดูนะคะ ว่ามันจะจานใหญ่ขนาดไหนนะคะ ไฟยังอยู่กับเราค่ะ ไก่ย่างที่มาเนี่ยสุกแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ต้องเข้าไป ไปไปผัดร่วมมาก เดี๋ยวมันก็จะแตกนะคะ มันก็จะไม่สวยค่ะ เดี๋ยวให้ใส่ตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะใส่ต้นหอมและพริกไทยค่ะ เห็นควันไหมคะ สีสัน ทาน ที่นี้หรือว่าจานนี้ ทานแล้วต้องหลับไปเลยค่ะ เพราะว่าเยอะมาก <laughs> ท่านผู้ชมดูนะคะ หน่อยทำ สัดส่วนตามสูตรที่ท่านอาจารย์สอนมานะคะ ท่านอาจารย์สุวดีสอนมาเนี่ยก็ใช้วิธีนั้นเลย แล้วก็ ก็ดูนะคะว่าหน่อยต้องการจะทำให้เห็นปริมาณนะคะ เพราะว่าเวลาไปทำจริงเนี่ยจะได้ทราบว่าอ๋อที่ใส่มาเนี่ยนะ มันสามารถทานได้สองคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แล้วแต่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนทานมากน้อยต่างกันค่ะ เนี่ยค่ะ พอสุดท้ายแล้วนะคะ เราใส่ด้วย ต้นหอมใช่ไหมคะ แล้วพริกไทยเสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟเลย ปึ๊บ ปิดไฟเลย แล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ ลักษณะของมันเนี่ยจะมีกะหล่ำปีที่ไม่ได้เหี่ยวแบนตั้งแต่นะคะ จะมีความกรอบบ้างนะคะ ดับไฟแล้วค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้ไลฟ์ได้อย่างรวดเร็วมากๆค่ะ รวดเร็วมากๆค่ะ เรายังมีเมนูที่ใช้กับซอสตงคัตสึอีก สองสาม เมนูนะคะ ที่อาทิตย์หน้าก็คงจะมาไล่นะคะ ไล่ทำ เพราะว่าซอสตงคัตสึพอเราทำแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ค่ะ ไม่ควรจะเก็บไว้นานนะคะ ตอนนี้จัดจานแล้วนะคะ จัดจานค่ะ เดี๋ยวขอนำสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ โห หน่อยขอใส่ทั้งหมดเลยนะคะ จะได้เห็นปริมาณนะคะ ว่ามันเยอะมากมายแค่ไหนค่ะ ชามโตเลยค่ะ รับประทานแล้วอิ่มนะคะ อิ่มแล้วก็หลับแน่นอนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยากิโซบะค่ะ ยากิโซบะค่ะ สวยไหมคะ เยอะไหมคะ ต้องชิมค่ะ ชิม เดี๋ยวขอชิมด้วยเส้นยาวๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ เส้นยาวๆนะคะ อืม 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 พอดีเลยค่ะ เส้นไม่ต้องลวกให้นานนะคะ ประมาณสักห้านาทีอะค่ะ เพราะว่ามันจะได้ ไม่ยวบนะคะ มันจะพอดีเลยค่ะ หนึบค่ะ หนึบ หนึบ เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เพื่อนๆ ลองไปทำกันนะคะ ขอคุยกับเพื่อนๆอีกสักนิดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ย ขอบคุณมากๆค่ะ มากันทุกวันเลยนะคะ วันนี้วันพฤหัสใส่สีส้มนะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ วันศุกร์จะมีเมนูอะไร ต้องขออุบไว้แล้วพบกันพรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย ยากิโซบะค่ะ ยากิโซบะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ